Hello everyone. Today my name is Cream Grandma. 今日金婆婆出嚟啦，大家สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า วันนี้ก็พบกับแม่ใหญ่ทองคือเก่าเด้อจ้า แม่ใหญ่ทองจะออกมาจ้า หลายวันเราไม่ได้ออกมาพบเจอพี่น้องนะ วันนี้ก็จะออกมานะจ้า ออกมากินขนมจ้า 今日啊，金婆婆出嚟食下年糕。 มากินขนมจ้า ขนมเข่งทอดจ้าพี่น้อง 新年食到而家，食晒㗎啦，係咁多㗎啦。ขนมตั้งกะกุดจีน วันนี้ก็จะกินหมดเลยวันนี้ ขนมเข่งจ้า ขนมกุดจีน ขนมเข่งที่เอาไปชุบไข่แล้วเอาไปใส่น้ำมันน้อยๆ ก็เอาไปทอดนะนะ 煎年糕，新年食到而家啦。一個人食唔晒㗎，呢度兩個人食㗎。我食先，一陣啊，俾留返俾大小姐食。จานนี้ก็จะกินไม่หมดหรอกนะ เดี๋ยวจะยักไว้ให้ ยักให้เจ้าหญิงไว้กิน ให้เจ้าหญิง เจ้าหญิงนอนอยู่จ้ะ เดี๋ยวเจ้าหญิงจะกินจ้ะ เดี๋ยวกินครึ่งหนึ่งก่อน ก็จะตั้งกะกุดจีนนะ ก็จะกินหมดนะ ก็จะกินหมดวันนี้แหละ ก็คิดว่าจะกินให้หมดวันนี้นะ โอ้ย แม่ใหญ่ทองงามบ่ล่ะ สวยไหมล่ะ 我靚唔靚啊大家？金婆婆靚唔靚女啊？ <laughs> 係咪肥咗啊？食嗰啲新年嗰食啲年糕啊，食蘿蔔糕啊，食得肥晒啊！覺得肥咗啊！แม่ใหญ่ทองก็จะอ้วนขึ้นนะจ๊ะ แม่ใหญ่ทองตั้งแต่กุดจีนแล้วกินเยอะจ้ะ ทีนี้ก็อ้วนขึ้นเนี่ย ดูหน้าสินะ ดูหน้าอ้วนขึ้นใช่ไหมล่ะ มันก็อร่อย แต่มันก็เป็นขนม แต่ไม่ค่อยชอบกินขนมเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยชอบจะกินขนมแบบขนมไทยขนมจีนเนี่ยไม่ค่อยจะชอบกินเท่าไหร่ ชอบกินขนมฝรั่ง พวกเค้กพวกขนมปังพวกอะไร พวกอบพวกขนมอบอะไรพวกเนี้ย ชอบจะกินพวกเนี้ย ไม่ค่อยชอบกินขนมไทยๆเท่าไหร่หรอก จะกินก็กินข้าวต้มมัด ก็จะชอบกินข้าวต้มมัดนะแม่ใหญ่ทองลูกครึ่งฝรั่งจ้า <laughs> 我一半半鬼婆啊， <laughs> 中意食嗰啲焗啲蛋糕啊、餅啊咁樣，唔係咁中意食嗰啲中國甜品啊、泰式甜品啊，唔係咁中意嘅。我食下幾嚿就走噶啦。กินอีก2ชิ้นก็จะไปแล้วพี่น้อง วันนี้ก็มาพบเจอมาพบปะพี่น้องเฉยๆนะ เพราะว่านานแล้วไม่ได้ออกจ้ะสบายดีพี่น้อง พี่น้องฝั่งไทยสบายดี พี่น้องฝั่งอีสาน พี่น้องทางลาว พี่น้อง around the world how are you พี่น้องอยู่ทุกประเทศนะคะสบายดีพี่น้อง แม่ใหญ่ทองก็สบายมั่งไม่สบายมั่งแหละจ้ะ咁耐冇出嚟去邊啊？去咗打牌啊！我約咗啲老友去打牌啊，我唔得閒啊，去咗打牌。 <laughs> แม่ใหญ่ทองไม่ว่างไปไหนซะล่ะแม่ใหญ่ทองเป็นอาทิตย์ไม่ออกมาแม่ใหญ่ทองไปเล่นไพ่จ้าแม่ใหญ่ทองไม่ว่างไปเล่นไพ่กับเพื่อนเพื่อนจ้ากินแค่นี้เลยจ้ะพี่น้อง กินเยอะแล้วมันหวาน เอาไปทอดทั้งหวานทั้งมีน้ำมัน มาเด้อบัดที่นี่มาเด้อกินน้ำหวานก็อีก 飲啖先。
อันนี้อร่อยนะ มันนี่อร่อยนะ หวานหอมชื่นใจจ้ะ ไม่หวานมากเท่าไหร่ เอาละจ้า ถึงเวลานะจ้า แม่ใหญ่ทองจะอวยพรสำหรับใครที่เข้ามาดูกบน้อย ใครที่เข้ามาดูกบน้อยร้อยล้านเข้ามาดู มาพบเจอพอดีแม่ใหญ่ทองนะ แม่ใหญ่ทองก็จะอวยพรนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูเผอิญวันเกิดพอดีนะ วันเกิดพอดีก็จะอวยพรให้นะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีความสุขตลอดไปจ้า 嚟啦，邊個入嚟睇啊？田雞田雞仔啊，咁啱啊，又入嚟見到啊金婆婆啦，阿金婆婆有祝福個說話，邊個咁啱啊？今日啊入嚟睇啊，咁啱係生日嘅話咧，好啦，我就祝你啊生日快樂，Happy Birthday！祝你啊身體健康啦，啊讀書嗰啲學業進步啦，做嘢啊搵多啲錢啦，啊開開心心啦，啊做生意啦，啊生意興隆啊，步步高升啦，啊飲杯啦，至緊要開心啊大家啊！好啦，金婆婆再見啦，金婆婆去走噶啦，好啦，第日再見啦大家，เอาไว้พบเจอกันใหม่กับแม่ใหญ่ทองนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ทองว่างก็จะออกมาจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า 再見大家 บ๊ายบาย。